นะครับเอ่อที่มันสร้างขดลวดไฟฟ้าขึ้นมานะครับเออนะครับมันที่มันสร้างขดลวดขึ้นมาทำเป็นแบบหม้อสุกี้อ่ะนะครับนั่นแหละนะครับย่างกันอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วมันมีแบตเตอรี่เขาเสียบนะครับแบตเตอรี่เป็นแท่งเขาเสียบนะครับนั่นแหละ นะครับมันเคยนะครับคิดจะแจกคนอื่นกินบ้างไหมคะลุงเนี่ยกินแค่สี่คนเอาไปซะเกือบหมดใช่นะจริงๆแล้วนะ YouTube เขาเนี่ยอยากจะให้มันมานั่งกินตรงนั้นกินด้วยกันแล้วก็ทำคอนเทนต์ไปด้วย นะครับแล้วก็จะแซวกันไปด้วยนะครับเห็นไหมล่ะเออนั่นแหละแต่อีนางคนนี้นะครับมันถือว่ามันสูงแล้วไงมันจะไปนั่งกินกับคนพวกนี้ได้เหรอ นะครับเพราะมัน ยูทูบเบอร์มันมีป้ายนะ นะแต่ยูทูบเบอร์รอบกายมันคงลืมไปว่ามันมีบัตร บัตรที่ว่ามันไม่สามารถไปนั่งกินกับ กับกับ กับลุงป้าได้ นะคนที่สามารถกินกับลุงป้าได้ถ้าบัตรเขียวนะครับอย่างเช่นนะครับช่องมอดออะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมแล้วก็ช่อง ช่องมอดอช่องอะไรพวกนี้ช่องที่ ใหญ่ๆอ่ะ นะครับช่องถึงถึงถึงจะไปนั่งกินกับเขาได้ส่วนนะครับช่องที่มีแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรพวกนี้นะครับเออเขาเขาไม่กินด้วย นะครับเห็นไหมเออมันก็บอกเขาไปเลยที่ว่าซื้อกันมาเองมันก็ไม่เอาไปหรอกนะครับเออถ้าว่า แชร์กันซื้อมาเองเนี่ยนะลุงมงคลคาดว่ามันคงไม่เอาไปถ้ามันบอกว่าถ้าเป็นเอฟผู้ใหญ่ใจดีซื้อมาเนี่ยนะครับมันคิดว่าผู้ใหญ่ใจดีคงต้องซื้อให้มันนั่นแหละ นะครับเออแล้วมันก็แบ่งให้เขากินนะครับเออเออมันก็บอกว่าตอนนั้นเห็นไหมสูเจ้าเอาแค่นี้พอเด้อนะครับแบ่งๆกันกินเด้อนะครับนะเออปลาหมึกนะคอยเอาไปนะครับอ่ายี่สิบตัวก็พอนะครับยี่สิบตัวนะมันเป็นกิโลนะครับยี่สิบตัว นะครับเออปลาหมึกอ่ะเป็นปลาหมึกเป็นหลอดๆแบบเนี้ยนะครับ นะครับทั้งหนวดทั้งอะไรเนี่ยซื้อกันมานะครับก็หมดไปนะครับโหก็หลายตังค์อยู่อะนะครับสองพันกว่า นะครับเออแล้วก็มานั่งกินสละหอยอะไรหัวแมลงภู่กัน นะครับเออกุ้งก็กินคนละสองตัวสองตัวนะครับนะตัวเท่าหัวนี่พวกเนี่ยไม่อิ่มก็จะเป็นต้องอิ่มละใส่ข้าวเยอะๆนะครับข้าวเหนียวนะก็ยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่นะครับนะข้าวเหนียวปั้นหนึ่งอ่ะเห็นไหมปั้นหนึ่งนะครับกุ้งตัวหนึ่งนะครับ นั่นแหละมันต้องยัดเข้าอย่างนั้นน่ะเห็นไหม เชิญใครไม่เชิญนะครับไปเชิญดีเถิกมากินเนี่ยนะครับมันไม่นั่งร่วมหรอกนะครับยูทูบเบอร์คงรวมเงินกันซื้อกุ้งมาทำว่าผู้ใหญ่ใจดีจะทำคอนเทนต์นะครับก็คือนะครับหลอกล่อผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละนะครับเออเดี๋ยวคนนั้นก็บอกว่า YouTube นะครับเอ๊ะทำไมกุ้งตัวเล็กจัง นะครับเห็นไหมทำไมกุ้งตัวเล็กจังเลยนะครับเห็นไหมเดี๋ยวฉันก็จะโทรไปอีกละนะครับสั่งกุ้งมาเลยนะนะครับเออเอาตัวเท่ากับลุงมงคลเลยนะอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมล่ะสั่งกุ้งมาเลยนะโอ้หนูไม่รู้จักกุ้งอะไรไปดูช่องลุงมงคลดินะครับไปดูช่องนัดแต่สิเห็นไหมกุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งอย่างนี้เขาเรียกกุ้งอะไร หนูก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้จักว่ากุ้งอะไรฉันก็ไม่เคยกินนะครับนะนี่นะครับฉันก็ไม่เคยกินต้องไปหามาให้ได้นะมันอยู่ในโรงแรมนู่นนะครับกุ้งใหญ่ๆนั่นนะกุ้งมังกรนั่นนะครับนะเออเอาบรรทุกรถมาอ่านนะนะครับนะรถไปรษณีย์กันนี่นะครับป่วยกันเป็นแถวเลยนะครับนะอุ้ยยางแบนนะครับนะยางแบนก็หวยแหนบยังไม่ได้เสริมนะครับยางก็แบนแหนบก็ไม่ได้เสริมนะครับนะอ้างกันไปทั่วนะครับเออถ้ากุ้งอ่าถ้ากุ้งจีเจคูเกอร์มาแล้วนะครับอ่านะครับหามกันสี่คนห้าคนนะครับว่าขึ้นรถนะครับจะบอกให้ นะครับลุงลุงอ่ะตอนกลับจากส่งพระมันแวะซื้ออะไรบ้างมันบอกมันรีบกลับมาหาน้องโอ้ยหลายอย่างนะครับหลายอย่างนะครับโอ้มันซื้อลูกตาลด้วยนะครับต้องรอนั่งเขาแกะนั่งเขาเฉาะเป็นชั่วโมงอ่ะ นะครับเออมันไม่ใช่ว่าตาลเขาใส่ถุงมันไม่เอานะครับมันจะเอาสดสดมันบอกต้องต้องปอกให้มันต้องตัดให้มันปอกให้มันเอาใหม่ที่เขาแกะใส่ถุงแล้วมันไม่เอานะครับ มันบอกว่ามันมันนานแล้วนะครับอืมมันมันไม่สด นะครับเออ นะครับเป็ดเห็น reaction เลยใช่ไหม <laughs> นะครับว่า เห็นไหมล่ะนี่แหละครับมัน นะครับมันพวกนี้นะครับเห็นไหม นะครับดูแล้วนะครับมันมันคนละเกรดคนละเบอร์ละครับเห็นไหมคนละเกรดละเบอร์ นะครับวันหลังก็บอกไปเลยนะครับว่านะครับคือมันหลอกล่อผู้หลอกล่อ เอฟ ซี นั่นแหละไม่มีผู้ใหญ่ใจดีหาเหวที่ไหนหรอกหลอกล่อ เอฟ ซี ที่ว่าจะโอนเงินให้ สองพัน สามพัน ไปเลี้ยงกับข้าวเลี้ยงอาหารพวกนี้ นะครับหลอกเขานะครับมันก็ล่อกันก่อนไงว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับซื้อมาให้ นะครับเออนะ จริงๆมันซื้อกันเองทำไมลุงมงคลรู้ไงสายนะครับสายลุงมงคลรายงานมานะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคล ชาแนล ด้วย